นี่ครับเอาละฮะ สวัสดีทุกคนฮะ <laughs> วันนี้เขามาลงน้ำฮะลงน้ำตีเพชร นี่ไง สปอนเซอร์ตีเพชรเข้า <laughs> ลงน้ำเข้าฮะ วันนี้จะพาไป เบิ้งผู้สาวฮะ <laughs> วันนี้พาไปเบิ้งน้ำส่งน้ำ เครื่องCEO ไงครับโรงงานเองครับ
โอ๊ยหัวฟูฟูฟูมา
<laughs> เอาเนี่ยแหละ
ว่าดิฉันแต่งตัวสวยๆกับว่าทายได้สู
อันนี้สปอนเซอร์ไม่มีเพื่อนไม่มา <laughs> ว่ามีอย่างเลยครับ นี่วันนี้เขาจะไปรถคันนี้ครับ ไปสองคนฮะแต่ทำงานคนเดียวฮะ เขาไปประดับบารมีหน้ารถซื่อๆครับ ปิดป้ายทะเบียนไว้กัน <laughs> น้ำดื่มตีเพชร เดี๋ยวขนของก่อน นี่ครับมีบริการน้ำแพ็คน้ำถังครับ นี่เบิร์ดครับ ขายหอดผู้ล่างถังครับ <laughs> เบิ่งภายในก่อน <laughs> ขายของตัว
อุตส่าห์เปลี่ยนเครื่องใหม่เห็นไหมนะไม่ได้ทำความสะอาด
นะ เป็นเครื่องไหม อย่าไปทำความสะอาดเลย มาดูฮะมาดูระบบภายในกันฮะ
คุณนี่เครื่องคุณเถอะอันนี้เครื่องเก่า
<laughs> อันนี้ผ่านไปแล้วนี่ครับเครื่องไม้ครับ <laughs> เป็นไดระบบกรองน้ำชั้นดีฮะ
ตัดคือมันบอก
ตัดครับต้องตัดเรื่อยครับจากใดบ่ดีก็ตัดออกคือเอาล่ะครับ
ใหญ่
<laughs> บ่เลี้ยวขนาดนั้น ไปครับขนของกัน <laughs> เตรียมตัวไป
ไปหาได้ไหม
มา คนขึ้นรถเรียบร้อยแล้ว เตรียมตัวสิไปแล้ว แดด แดดที่ลี แดดโคตรแจ่มเลยครับ อันนี้ออกเล่นมัน โอเค ไปเลย บ้านไหนแน่ครับ
กอแดงเนาะกอแดง กอแดง
เด่นสาวกอแดงครับ
ไปฟังกันดับแรก 40 ทางครับ
ถึงแล้วจุดแรก โอ้ นี่ครับถังน้ำเขา ห่อนแล้ววะโคตรห่อนเลย นี่ จะว่าจะถังน้ำ <laughs> น้ำเป่าทั้งนั้นครับ เดี๋ยวรอเปลี่ยนก่อน ไม่ต้องตีเพชรเลยป่ะ นี่ครับ ระบบการทำงานดี ดี ร้านค้าแบบมินิอยู่ปั๊มน้ำมันครับ บ้านห้วยแก ปั๊มน้ำมันบ้านห้วยแกครับ เดี๋ยวรอส่งนี่แล้วก็ ลงเบิดแล้วบ่ นี่ครับ เจ้าแรกของเรา ลงเบิดแล้ว เก็บทางเป่าขึ้น ไปใส่ต่อ
บ้านสระแก้ว
สระแก้ว ไปบ้านสระแก้วต่อ ไปครับ เอาบ้านหัวฝายครับ
บ้านสระแก้ว
บ้านสระแก้วโอ้ย ผู้สาวเริ่มเรียนแล้ว ใช่ โอ้ยสาวเด็กน้อยรุ่นหลาน
เฮ้ยหมอลำวะ
เอาพี่เอาหลอลำดิ <laughs> พันมินิดีเลย บ้านสระแก้ว เสียงแอร์โคตรแห้ง <laughs> วือวือ
แย้งแต่ว่าเย็น
อยู่ในอนามัย
ไม่ให้เหมือนบักซอน
เตรียมพร้อมแต่แนวเดียวเลย
ใส่ใส่
เอ้ย
ไม่ตายหรอวะ
<laughs> โอ้ยจังหน่อยก็เลิกเรียน
โอ้ไม่ทำ
ลงน้ำต่อครับ อีบางหันผู้สาวอยู่ในอนามัยไหม <laughs> คนผู้สาวเลิกเรียนมาละ เออ สาวแว้งใหญ่กำลังเลิกเรียน เสียงแดง นี่ฮะอีกบ้านหลังที่สองฮะ เงียบสงบดีเลย ส่งน้ำต่อ ตอนนี้สันเทิงก็ หยัง <laughs> มาแหว่งขึ้นเลย ตอนนี้สัตว์เทิงเหลือครึ่งหนึ่งครับ เหลือครึ่งหนึ่ง สันไต่ท่านได้ลงครับสันไต่ เดี๋ยวเต็มขึ้นเขาแต่นี้มีถังเป่า ถังเป่าเอาไว้ไต่แล้วกันปิว กับไฟเทิง เบียดเบียดกันเอา <laughs> นี่ ตอนนี้อยู่บ้าน หัวฝาย เป็นไง กิจกรรมส่งน้ำมื้อนี้ แดดร้อนมาก หมาตัวนี้มันเป็นจั่งใด <laughs> สาว อ๋อนึกว่าผู้สาว <laughs> จอบสิเบิ่งนำผู้สาวเลย ไปฮะหาช็อตต่อไป ครับ ส่งน้ำ สาว
ดู
นี่ต้องลงไปดูฮะลงไปดู <laughs> ลงไปดูผลงานนะ บิดแข้งดูวะ <laughs> บิดแรงมาก ดี ดีมาก ดีมากดีมาก ดีมาก เดี๋ยวปล่อยพี่วุฒิลงไปฮะเราขึ้นรถดีกว่าอากาศร้อนนะไม่ดีไม่ดีไม่ดี ไป
ของให้คือดับอ่ะ
โอ้เหลือไก่เบิดแล้ว เหลือนิดนึง นี่ฮะดูอุปสรรคการส่งน้ำฮะ โอ้ถนน เขาอะไรเลยต้น <laughs> ฮัลโหล ฮัลโหล เฮ้ยมามุงอะไรกัน ขยันมุงเลยนะ เหลืออีกบ่กี่หลังคือสิเบิดละ ไปต่อ
ใจเย็น ดีนะแต่เราเลย ตัวอะไรเนี่ยตัวนี้ไหมเนี่ย
อ่านมินิดี รถแห่จอด เบิดเลยเบิด กลับบ้าน
มันนี่แปลกผู้สาวอะไรตอนที่มีโรงเรียนหน่อยตรงไหนเลยเดี๋ยวเลย มือมาคนเดียวมาบ่ตาเลยว้าวเหมือนนี่นานจังแดนเนาะ ขาวแบบ
โอ้ย วันนี้พลาด
หาขั้นเดียวมานี่มือเลย
เด็กน้อยย่านกล้องเลย
ฮะ
<laughs> เด็กน้อยย่านกล้อง บอกบ้าน
ขอให้เอาโซนคนเดียวอ่ะตัวเต็ง เอาโซนมา
เรียบร้อยครับ ลงน้ำเรียบร้อย เหงื่อแตกกันเลยทีเดียวเชียว สาวหัดว่ามีผู้สาวย่านกล้อง <laughs> ผู้สาวไปเบิ่งผู้สาว สาวย่านกล้องวะ
เลย
โอ
ผู้สาว้ให้ไปจอบเบิ่งผู้สาว
<laughs> เป็นไงครับ อะไร <laughs> เป็นแชทไหม
เขียนใส่ตามแชทนะคะเดี๋ยวหลุดครับ
คำเลยออกบ่ายสามครึ่ง ถึงโมงเหรอ 5:30
ไปนั่งซื้อๆไปยกใส่เขาปะนี่
ไม่ <laughs> ไม่มีการยกเลย ไปแล้วฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้า <laughs> บังนิกเดี๋ยวคลิปหน้าไปน้ำบังนิก ไปส่งหาสาวระแวกบ้าน ยังไงสกูปไปดู แดดอบอ้าวมาก ไปแล้วครับ วันนี้แปลกๆมานี่